สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำมาเล่าถ่ายทอดให้กับผู้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนที่ข้าพเจ้าได้เดินทางไปทำบุญที่วัด และได้พบกับภิกษุสูงอายุองค์หนึ่ง ท่านได้เล่าว่าอาตมามีเรื่องจะเล่าให้คุณฟังสักเรื่องหนึ่ง ขอให้คุณเอาไปพิจารณาดูเอง เพื่อจะเป็นประโยชน์บ้าง หากว่าไม่มีประโยชน์ก็ไม่เป็นไร เหตุการณ์เรื่องอาตมาจะเล่าให้คุณฟังนี้ แม้เรื่องจะเกิดขึ้นนานแล้ว อาตมาก็ยังจำได้ดี เมื่อท่านพูดเท่านี้ ท่านก็หยุดนิ่ง คล้ายกับระลึกถึงความทรงจำ เพื่อความแน่ใจแล้ว ท่านก็พูดต่อไปด้วยเสียงค่อยๆ แสดงว่าท่านต้องใช้ความคิด ไตร่ตรอง เรียกร้องความทรงจำในอดีต เพื่อระบายเรื่องออกมาให้เราฟังอย่างช้าๆว่า เมื่อครั้งอาตมายังมีอายุประมาณ 30 กว่าปี เวลานั้นอาตมายังเป็นฆราวาส เอาอย่างนี้แล้วกัน อาตมาจะเล่าย่อๆให้ฟังว่า สมัยนั้นมีคหบดีอยู่ผู้หนึ่ง แต่นิสัยออกจากเกะกะ เป็นนักเลงหัวไม้ที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้น แต่เป็นผู้มั่งคั่งกว่าผู้อื่นในตำบลนั้น ส่วนการประพฤติไม่สมกับผู้ที่อยู่ในร่มโพธิ์แห่งพระพุทธศาสนา เพราะห่างศีลธรรมและมนุษยธรรม ไม่ได้สนใจในการปฏิบัติในทางที่ดี เพราะมัวเมาแต่กิเลสตัณหา ราคะ หลงระเริงในกามตัณหา คบแต่นักเลงหัวไม้ นักเลงสุรายาเมา นักเลงผู้หญิง กิเลสทุกอย่างเป็นทางทำให้ยิ่งห่างไกลจากหลักธรรมของพระพุทธศาสนา พวกเป็นภัยต่อสังคม พวกนักเลงส่วนมากมักจะหนีไม่พ้น การก่อเหตุให้เกิดชิงดีชิงเด่น ในการหาเรื่องทะเลาะวิวาทกันอยู่เสมอ เป็นธรรมดาทางโลก พวกนักเลงจิตต่ำ ก็อยากเด่นอยากโด่งดัง ในทางตีรันฟันแทง อยากให้พวกนักเลงยกย่อง ให้เป็นลูกพี่ และอวดชาวบ้านว่าฉันนี่โต พอออกชื่อก็มีคนกลัวทั่วไป แต่หารู้ความจริงว่าชาวบ้านที่เป็นพลเมืองดี เขาทั้งเกลียด ทั้งกลัว สันดานอันธพาล ต่อหน้าก็แกล้งยกย่องเรียกว่าพี่ ลับหลังก็แช่งด่าให้มันชิบหาย นี่ก็เห็นได้ว่าทำให้ชีวิตตกต่ำ เพราะนักเลงที่ว่าเก่งนั้นย่อมไม่ถาวรยั่งยืน ในทางโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน ไม่ช้าก็มีคนที่เก่งกว่า ดีกว่า ขึ้นมาแทนที่อยู่เสมอ ดังคหบดีที่อาตมาจะเล่ามานี้ ก็หนีการทำลายล้าง การชิงดีชิงเด่น ไม่พ้นเช่นเดียวกัน ในเวลานั้นเกิดมีนักเลงหัวไม้เกิดขึ้นอีกพวกหนึ่ง มีการแข่งรัศมี ชิงความเป็นใหญ่เกิดขึ้น โบราณว่านักเลงก็เหมือนราชสีห์อยู่ถ้ำเดียวกัน จะเป็นใหญ่ทั้งสองตัวไม่ได้ เป็นธรรมดา ใครมีสติปัญญาและมีทรัพย์มาก ก็จะทำอุบายทำลายล้างอีกฝ่ายหนึ่งอย่างแยบยล ย่อมเป็นฝ่ายชนะ การเดินแต้มคู่ของคหบดีผู้นั้นมีแต้มสูงกว่า เพราะได้ไปทำความสนิทสนมลับๆกับเพื่อนสนิทของนักเลงคู่แข่ง ไม่มีใครรู้ ใช้เงินเป็นสื่อ สนิทสนมจนเป็นที่ไว้วางใจได้ เงินทำให้คนโลภ ใจต่ำ เปลี่ยนจิตใจ คนทำได้ทุกอย่าง แม้จะทรยศต่อเพื่อนที่รักกันมานมนาน ก็กลายเป็นศัตรูกันได้ เมื่อเงินมากพอที่จะเข้าไปถึงจุดทำลายมิตรภาพได้ ทั้งศัตรู คู่แข่ง ไม่รู้ว่าเกลือเป็นหนอน คหบดีผู้นั้นเดินแต้มอุบาย พอถึงจุดที่เห็นว่าสามารถจะลงมือดำเนินการขั้นเด็ดขาดได้ ก็ได้นัดเพื่อนสนิทของจอมนักเลงคู่แข่งขันมาพบ ในที่ลับๆ และยื่นคำขาดให้เงินรางวัลเป็นเงิน 20 ชั่ง ซึ่งสมัยนั้นนายอำเภอมีเงินเดือน 40 บาท ถ้าพูดถึงเงิน 20 ชั่ง มีค่ามากมายในเวลานั้น เมื่อได้ฟังข้อเสนอแล้ว เพื่อนสนิทของนักเลงก็งง ตกตะลึงยืนนิ่งไป พูดอะไรไม่ออก เพราะไม่เคยนึกว่าจะมาได้ยินคำพูดเช่นนี้ คหบดีผู้นั้นเมื่อเห็นเพื่อนสนิทของนักเลงคู่แข่ง นิ่งก็ไม่สบายใจ เพราะเรียนรู้นิสัยคนผู้นี้ดีว่าเป็นคนโลภเห็นแก่ได้ ไม่สนใจใคร ขอให้ได้เงินเท่านั้น ทำได้ทุกอย่าง เมื่อมาเห็นนิ่ง ไม่เปิดปาก พูดจะรับหรือปฏิเสธ ก็ทำให้กระวนกระวายใจที่จะรอคำตอบ ในการตัดสินของชายผู้นั้นด้วยความใจร้อน เพราะชายผู้นั้นรู้แผนการลับของคหบดีผู้นั้นเสียแล้ว จึงพูดเสนอราคาขึ้นอีกว่า ถ้ายังเห็นว่าน้อย ก็ขอเพิ่มอีก 5 ชั่ง รวมเป็น 25 ชั่ง จะตกลงไหม ความจริงชายผู้นั้นไม่ทันรับปาก ก็เพราะยังชั่งใจ ไม่ถูกระหว่างชีวิตของเพื่อนรักกับเงิน 20 ชั่ง ใครจะหนักกว่ากัน แต่เงิน 20 ชั่งสมัยก่อนก็ไม่ใช่น้อย ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกเอาชีวิตเพื่อน หรือจะฆ่าเพื่อนเพื่อเอาเงิน 20 ชั่งดี การนิ่งก็เพราะยังตัดสินใจไม่ถูก เพราะน้ำหนักระหว่างเพื่อนกับเงินนั้นเสมอกัน แต่พอได้ยินคหบดีผู้นั้นเพิ่มเงินอีก5 ชั่ง ก็เป็นอันว่าน้ำหนักเงินมากกว่า ในสมัยนั้นการประกาศจับเสือร้าย เช่นเสือเปีย และเสืออันก็ให้รางวัลเพียง500 บาทเท่านั้น มีหมายประกาศปิดทั่วเมือง ทำให้ลูกน้องคิดทำลายลูกพี่ได้ เพราะโลภหวังเงินรางวัลก็มี ฉะนั้นเงิน25 ชั่งก็มากพอทำให้ทรยศต่อเพื่อนรัก เมื่อเงินหนักกว่าชีวิตของเพื่อนก็ไม่มีอะไรขัดข้อง ชายผู้นั้นก็ตกลงรับปากว่าจะจัดการให้เรียบร้อย แต่มีข้อแม้หากเพื่อนตายแล้ว พอเรื่องสงบเรียบร้อย จะขอไปเป็นลูกน้องคหบดีผู้นั้นด้วย ขอให้ตอบตกลงหรือไม่ คหบดีก็ตอบตกลงทันที แล้วก็มอบเงินให้ไปก่อน เป็นเงินมัดจำจำนวน2 ชั่ง ความโลภทำให้คนมีปัญญาทราม จิตต่ำใจชั่ว ฆ่าได้แม้เพื่อนที่เคยรัก ทั้งไม่มีการโกรธเคืองมาก่อน ความโลภก่อความพินาศให้แก่สังคมได้ คนชนิดนี้ เป็นพวกที่ก่อศัตรูเป็นภัยร้ายแรง หาเคราะห์ร้ายใส่ตัวเองเพราะโลภ ขาดสติปัญญา พระท่านจึงสอนไว้ว่าผู้ใดฆ่าความโลภได้ ผู้นั้นย่อมมีความสุข พระภิกษุสูงอายุท่านมาเล่าให้ถึงแค่นี้ ท่านก็ให้ข้อคิดในหลักธรรมะ และท่านก็จิบน้ำชาแล้ว ก็พูดต่อไปว่า หลังจากนั้นมาไม่กี่วัน ข่าวการตายของจอมนักเลงคู่แข่งก็เกิดขึ้น ทางการก็ไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ เพราะไม่มีร่องรอยของผู้ร้าย แม้ทางพลตระเวน ในสมัยนั้นจะพยายามสืบหาตัวคนร้ายมาลงโทษ ก็คว้าน้ำเหลว เพราะคนร้ายไม่ได้ทิ้งร่องรอยไว้ให้ติดตามเลย นี่ก็เป็นเพราะความไว้วางใจผู้ใกล้ชิด ภัยอันตรายตายยังไม่รู้ตัว หลังจากนั้นชายผู้นั้นก็นัดรับเงินค่าจ้างที่สังหาร และนัดไปรับเงินที่เปลี่ยว ห่างผู้ห่างคน เข้าไปในปลายของลึก ไม่มีผู้คน สมัยนั้นยังเป็นป่าเป็นดง คหบดีผู้นั้นก็แอบเอาเงินใส่ไว้ในเรือพาย เป็นเงิน 23 ชั่ง สมัยนั้นใช้เงินเหรียญบาท แบงก์ยังมีใช้ไม่มาก มีใบละ 10 บาท และ 20 บาท ชาวบ้านไม่นิยมใช้ เพราะชอบเหรียญบาท ส่วนมากชาวบ้านชอบเอาเงินใส่ไหฝังดินเอาไว้ ฉะนั้นเงินใช้ทั่วไปจึงเป็นเงินเหรียญบาทใส่ถุงผ้าใบ นอกจากเอาเงินใส่เรือไปแล้ว ยังพกปืนบราวนิ่งไปด้วย เพื่อป้องกันตัว เมื่อเรือพายเข้าไปในคลองลึก เข้าไปในที่เปลี่ยว ก็อดคิดเป็นห่วงไม่ได้ ว่าชายผู้นี้จิตใจโหดเหี้ยมดุร้ายมาก แม้แต่เพื่อนที่รักก็ยังทำลายชีวิตเพื่อเห็นแก่เงินได้ คนเช่นนี้เข้าใกล้ชิดก็เหมือนงูพิษ ไม่รู้มันจะทำร้ายเมื่อไร ยิ่งคิดก็ยิ่งหวาดกลัวมากขึ้น แต่ก็ได้รับปากไว้ว่าจะรับมาเป็นลูกน้องใกล้ชิด เกิดไม่อยากเอาคนใจชั่วอย่างนี้เป็นลูกน้องใกล้ชิด จะทำอย่างไรดี และถ้าหากมันได้เงินที่ให้นี้ คงจะเอาไปใช้จ่ายอย่างสนุกสนาน เกิดมีเจ้าหน้าที่สงสัย ถูกจับก็คงจะถูกซักถาม จะรักษาความลับไม่อยู่ คงจะบอกว่าใครเป็นผู้ให้เงิน ใครเป็นผู้จ้าง เปิดเผยออกมาว่าจะทำอย่างไร คนชนิดนี้เลี้ยงไม่ได้ ไม่มีซื่อกับใคร คหบดีผู้นั้นยิ่งคิดก็ยิ่งวิตก นึกหวาดกลัว ไม่สบายใจมาก ขึ้นเรือก็กำลังจะใกล้จุดที่นัดพบกันแล้ว ก็ยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำอย่างไรดี ยิ่งคิดก็ยิ่งเห็นความชั่วร้ายที่คนทรยศทำลายชีวิตของเพื่อนที่เคยขุนมาตลอดได้ มันก็คงทรยศกับใครต่อใครได้ต่อไป ขอให้มันได้เงินเถิด มันทำได้ทุกคน คนเช่นนี้เห็นจะเอาเลี้ยงไว้ไม่ได้เสียแล้ว พอดีเรือก็มาถึงจุดที่นัดหมาย ก็เห็นผู้คนผู้นั้นยืนคอยอยู่ที่ริมตลิ่ง คำถามคำแรกของชายผู้นั้นที่พูดออกมาว่า เอาเงินมาหรือเปล่า คหบดีผู้นั้นตอบออกมาเสียงขุ่นๆว่า เอามาอยู่ในเรือแล้ว ชายผู้นั้นดีใจ จับกาบเรือเหนี่ยวเข้าใกล้ตลิ่งมิได้สนใจอะไรมากกว่าถุงเงินที่วางอยู่ในเรือ คหบดีชี้ให้ดูแล้ว พูดว่าเงินอยู่ใต้ท้องเรือ ครบ 23 ชั่ง ยกขึ้นไปสิ เมื่อเรือจอดนิ่งสนิท ผูกโซ่หัวเรือไว้กับต้นไม้ ชายผู้นั้นก็รีบตาลีตาล่าน หิ้วถุงเงินขึ้นไปบนฝั่ง แล้วแก้เชือกปากถุง เอามือล้วงเข้าไปในถุง กอบเอาเงินเหรียญบาทออกมาด้วยตาลุก ด้วยความดีใจ เห็นจะเป็นเพราะเกิดมายังไม่เคยพบเคยเห็น เงินมากมายเพียงนี้ เอามือกอบขึ้นมาแล้ว ก็โปรยกลับลงไปในถุงอย่างทารก ที่ได้ของเล่นถูกใจ ทันใดนั้นคหบดีก็แอบหยิบปืนที่เหน็บไว้ข้างเอวจ้องยิงอย่างเผาขนเพราะได้ตัดสินใจครั้งสุดท้ายเมื่อขณะชายผู้นั้นกำลังเพลินอยู่กับถุงเงิน เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดกระสุนตัดออกทางไหล่ข้างขวาชายผู้นั้นมัวเพลินจนเผลอเพราะคิดกำลังดีใจกับถุงเงินเมื่อถูกกระสุนไม่ทันรู้ตัวก็ร้องโอยแล้วเอามือซ้ายจับที่หัวไหล่ที่ตรงถูกกระสุนแล้วร่างก็เซลงไปพิงต้นไม้ใหญ่แล้วร้องด้วยเสียงกระเซ้าว่ามาฆ่าผมทำไม เมื่อมองเห็นคหบดีกำลังจ้องจะยิงมาอีกก็ตกใจรีบร้องขอความเห็นว่าอย่ายิงผมเลยผมไม่เอาแล้วเงินทองผมไม่ต้องการขอชีวิตของผมเถอะ อย่าฆ่าผมเลยชายผู้นั้นก็เอามือซ้ายกุมแผลที่ไหล่เลือดไหลออกมาเปื้อนสีแดงไปทั่วทั้งตัวแล้วร้องขอชีวิตซึ่งคหบดีผู้นั้นยืนถือปืนจ้องอยู่ตรงหน้าเมื่อเห็นชายผู้นั้นกลัวร้องตายขึ้นมาจึงพูดเป็นเสียงดุดันว่าคนอย่างเอ็งมันควรจะตายแล้วอยู่ไปก็เป็นเสนียดแก่แผ่นดินเปล่าๆความโลภของเอ็งสามารถจะทำลายเพื่อนรักได้ลงคอเพื่อนที่เคยเลี้ยงดูเอ็งมาเอ็งยังทำได้ลงคอเพียงเงินเท่านั้นเอ็งก็ทำได้เมื่อเอ็งเป็นคนสนิทของข้าแล้วในไม่ช้าข้าก็ต้องตายด้วยความโลภของเอ็งฉะนั้นข้าจึงได้ตัดสินใจแล้วว่าต้องทำลายเอ็งเสียก่อนเพื่อป้องกันตัวข้าคิดแล้วว่าการฆ่าคนชั่วอย่างเอ็งคงไม่บาปมากนักเพราะเอ็งก็ทำบาปมามากก่อนที่เอ็งจะตายข้าจึงบอกให้เอ็งรู้ความจริงเสียก่อนถึงความจำเป็นที่จะต้องฆ่าเอ็งเมื่อเอ็งรู้ความผิดว่าทำไมเอ็งถึงถูกฆ่าเพราะจิตใจทรามของเอ็งที่ต้องตายในครั้งนี้เพราะความผิดของเอ็งที่ไม่มีความซื่อต่อใคร ข้าไม่กล้าเลี้ยงเอ็งไว้ใช้จะเป็นภัยแก่ข้าเพราะคนอกตัญญูอย่างเอ็งเลี้ยงไม่ได้เมื่อรู้ความจริงแล้วเอ็งจะโกรธข้าน้อยลงฉะนั้นลูกปืนนัดแรกยิงเพื่อสั่งสอนให้เอ็งรู้ตัวก่อนตายจึงยิงตัดกำลังแขนเพื่อให้เอ็งบาดเจ็บไม่สามารถลุกขึ้นมาต่อสู้กับข้าบัดนี้เอ็งก็รู้แล้วว่าเอ็งจะต้องตายเพราะอะไร ถ้าเอ็งเป็นคนดีก็ไม่ต้องตายอย่างนี้เมื่อรู้แล้วก็อย่าจองเวรจองกรรมกับข้าเลยจงเตรียมตัวเตรียมใจข้าจะยิงตัดขั้วหัวใจส่งให้ชีวิตเอ็งจะได้ตายอย่างสนิทไม่ต้องทรมานกระวนกระวายต่อไป พูดแล้วก็ยกปืนจ้องตรงหัวใจ ทันใดนั้นผู้นั้นตะโกนเสียงดังออกมาด้วยความหวาดกลัวจนขวัญหนีดีฟออย่าพึ่ง หยุดก่อนอย่าฆ่าผมเลย ผมกลัวสงสารผมเถอะ ผมยังไม่อยากตาย จะให้ผมทำอะไรผมทำได้ทั้งนั้น ผมไม่ยอมคิดทรยศต่อท่าน จะให้ผมสาบานอย่างไร ผมก็ยอมทั้งสิ้น ขอเพียงอย่าฆ่าผมเลย ไว้ชีวิตผมเถอะ ชายผู้นั้นพูดโอดครวญอย่างน่าสงสาร เพราะเวลากลัวตาย อะไรก็รับปากได้ทั้งนั้น แต่คหบดีผู้นั้นไม่ยอมใจอ่อน สงสารชายนั้น เพราะรู้นิสัยสันดานของมันดี ร้องขอชีวิตเมื่อสิ้นท่า เมื่อปล่อยให้มีโอกาส มันก็จะแว้งกัดเหมือนงูพิษเมื่อนั้น ฉะนั้นคหบดีผู้นั้นจึงพูดว่า มันสายเกินไปที่เองจะโอดครวญขอชีวิตเสียแล้ว ขอให้เองสงบจิตสงบใจ รับกรรมของเอง ข้าก็เห็นใจ ทุกคนก็กลัวตายด้วยกันทั้งนั้น แม้แต่ตัวข้าเองก็กลัว แต่ครั้งนี้คนจะตายไม่ใช่ตัวข้าจึงไม่กลัว เองก็เคยฆ่าคนมามากแล้ว ทุกคนที่เองฆ่าเขาก็กลัวตายทั้งนั้น เมื่อถึงตัวเองบ้างก็อย่าได้ขอชีวิตเลย ไม่มีหวังหรอก ทันใดนั้นชายผู้อ้อนวอนขอชีวิตจึงรู้ตัวแน่ว่าไม่มีหวังจะรอดชีวิต จึงกลายเป็นโกรธแค้น ด่าว่าออกมาอย่างคนมีอารมณ์บ้าว่า มึงฆ่ากูครั้งนี้ กูตาย กูจะขอจองเวรกับมึง ไม่ให้มึงมีความสุขในชาตินี้ ชายผู้นั้นยังพูดไม่ทันขาดคำ คหบดีผู้นั้นไม่อยากฟังเสียงแช่งเสียงด่าที่ไม่เป็นมงคลต่อไป เสียงปืนในมือของคหบดีก็ลั่นออกไป ลูกปืนตัดขั้วหัวใจชายผู้นั้น ซึ่งอ้าปากยังด่าไม่จบ คำก็คอพับลงตรงโคนต้นไม้ สิ้นใจจบชีวิตชั่วลงทันที เมื่อชายผู้นั้นตายแล้ว คหบดีก็ลากศพลงเรือ เอาศพซ่อนไว้ในพงหญ้าริมตลิ่ง แล้วลากเรือขึ้นมาเกยตื้น กว่าน้ำจะขึ้น เรือจะลอย ออกจากตลิ่งได้ก็วันรุ่งขึ้น เมื่อกลบเกลื่อนหลักฐานไม่ได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้ แน่ใจว่าเรียบร้อยแล้ว คหบดีผู้นั้นก็เก็บถุงเงินใส่เรือ แล้วก็พายเรือกลับ ด้วยความสงบ ภายนอกนั้นคล้ายจะไม่มีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้น เพราะไม่ได้ทิ้งร่องรอยไว้เป็นหลักฐาน แต่ภายในจิตใจมีความตื่นเต้น เพราะรู้ตัวเองได้ฆ่าคนถึงสองชีวิต ชีวิตหนึ่งจ้างฆ่าโดยไม่ต้องเสียเงิน อีกชีวิตหนึ่งฆ่าด้วยมือของตัวเอง เหตุการณ์ที่ผ่านมานั้นรู้สึกตัวว่าหาความสุขไม่ได้ บางครั้งก็ทำให้คหบดีผู้นั้นสะดุ้งหวาดกลัวกรรมจะตามสนอง พยายามไม่คิด อยากจะลืมให้หมดสิ้นไป พยายามหางานทำให้เพลิดเพลิน เวลาก็ผ่านไปได้ เมื่อไหร่ว่างก็จะนึกถึงเรื่องอดีต ก็รู้สึกเสียวแปรบๆขึ้นทางหัวใจ เหมือนชีวิตอยู่ด้วยความกลัวตลอดมา เมื่อเวลาเผลอๆก็อยากจะประกาศตะโกนก้อง อย่างไม่รู้ตัวว่าตัวกูนี้ฆ่าคนไป2ศพแล้ว เหมือนจะมีอะไรบังคับให้สารภาพ แต่ก็ระงับไว้ได้ก่อนจะร้องออกมา บางครั้งรู้สึกว่าขาดสติ เคลิบเคลิ้มไป เหมือนไม่ใช่ตัวเอง บางครั้งหูก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิง เด็ก เสียงสะอึกสะอื้นคร่ำครวญร่ำไห้ถึงผัว และพ่อ เมื่อเมียต้องขาดผัวดูแล ลูกก็ต้องขาดพ่อ ได้รับความทุกข์ลำบากยากแค้นเพียงใด ฟังแล้วต้องสะดุ้งหวาดกลัว เหมือนประสาทหลอน จิตใจฟั่นเฟือน ครองสติไม่อยู่ เกิดความคลุ้มคลั่ง เมื่อได้สติรู้ตัว ทำไมจิตใจจึงคิดฟุ้งซ่าน ไม่มีความสงบ ยิ่งนานวัน ยิ่งรู้สึกมาก เหมือนจะเป็นโรคประสาท ได้ไปหาหมอรักษาประสาทก็ไม่หาย มีแต่จะมากขึ้น หมอที่ไหนดีก็ไปเชิญมารักษา แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น ที่สุดนอนหลับหลับตื่นตื่น เกิดหวาดผวากลัว เหมือนมีใครคอยจ้องจะฆ่า บางครั้งถึงร้องโวยวายกลางดึก เมื่อนึกถึงชายที่ถูกฆ่าก่อนตาย ได้ร้องบอกว่า มึงฆ่ากูครั้งนี้ กูตายแล้วจะไม่ให้มึงมีความสุข พอนึกขึ้นก็เสียวเข้าไปหัวใจ คหบดีผู้นั้นทรมานในความรู้สึก จนมีผู้แนะนำให้ไปหาหลวงพ่อองค์หนึ่ง ท่านนั่งทางในดูได้แม่นยำมาก จึงได้ช่วยดูให้ แต่เมื่อหลวงพ่อท่านนั่งดูแล้ว ก็บอกว่าโรคนี้เป็นโรคที่รักษาไม่หาย จะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดไป เพราะเป็นโรคกรรมบาป หรือจะพูดว่าบาปฝังใน มีทางเดียวที่จะทำให้โรคนี้เบาบาง หรือหายได้ จะต้องอาศัยบารมี บวชอยู่ในพระพุทธศาสนา ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ด้วยจิตบริสุทธิ์ เพื่อแผ่ส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรตลอดไป อาการสะดุ้งหวาดกลัวชั่วร้ายที่ติดตามอยู่ตลอดเวลา ก็จะเบาบางลง หรืออาจจะพ้นทุกข์ก็ได้ เมื่อทำจิตใจเพื่อตัดความกังวล กิเลส ตัณหา ตัดความรู้สึกฟุ้งซ่านให้สิ้นไป ตอนสุดท้าย คหบดีก็ตัดสินใจเข้าอุปสมบทเป็นสาวก อาศัยบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามที่หลวงพ่อองค์นั้นท่านแนะนำ ข้าพเจ้ากับเพื่อนได้ฟังพระภิกษุสูงอายุเล่าเรื่องอย่างยืดยาว หากมีตอนใดที่สงสัย ข้าพเจ้าก็นมัสการ ถามท่านว่าทำไมหลวงพ่อจึงจำเหตุการณ์ของคหบดีผู้นั้นได้อย่างละเอียด ถี่ถ้วนเช่นนี้ ท่านยิ้มแล้วก็บอกว่าคหบดีผู้นั้นมิใช่ใครที่ไหนก็คือตัวอาตมาเอง เราจึงร้องขึ้นพร้อมกันว่าอ๋อ แล้วท่านจึงพูดต่อไปว่าเวลาผ่านไปความอาญาแผ่นดินในข้อหาฆ่าคนตายก็หมดอายุความไปนานแล้ว อาตมาจึงเล่าให้คุณฟัง ถ้าจะต้องใช้กรรมเข้าไปติดคุกติดตาราง ก็คงพ้นโทษออกมาเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว ดีกว่าจะต้องรับบาปกรรมทางใจ ไม่รู้จักหมดจักสิ้น แต่ก็คิดว่าหากอาตมายังไม่เข้ามาในร่มโพของพระพุทธศาสนา ชีวิตของอาตมาก็คงจะไม่มีโอกาสอยู่ถึงปัจจุบันนี้แล้ว เพราะอาตมาทนความทุกข์ทรมานทางใจไม่ไหว เพราะกลัวจนขาดสติ นึกอยากจะฆ่าตัวตายหลายครั้ง เพื่อหนีความทุกข์ให้พ้นไปจากโลกมนุษย์ เพราะอย่างดีที่ได้มาอาศัยผ้าเหลืองด้วยบารมีของพุทธศาสนา อาตมาจึงได้มีชีวิตอยู่ จนถึงได้มีโอกาสเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่ผ่านมา อาตมาได้ทำลายมนุษย์ที่ชั่วร้าย แต่บาปนั้นก็ยังเกาะกินใจ ได้ระบายความรู้สึกที่เกิดขึ้นให้คุณฟังมาแล้ว ความทุกข์ที่เคยเกิดขึ้นทางใจ แทบจะทนไม่ไหว เกือบจะเป็นบ้า ฆ่าตัวตายได้ เป็นตัวอย่างแก่คนรุ่นหลังต่อไปว่า ข้าพเจ้าถามท่านว่า เมื่อหลวงพ่อบวชแล้ว ความรู้สึกเรื่องบาปทางใจนั้น ยังติดตามมารบกวนอีกหรือเปล่า หลวงพ่อท่านยิ้ม แล้วตอบด้วยอารมณ์ดีว่า แรกๆก็ติดตามมา ทำให้สะดุ้งหวาดกลัวอยู่บ้าง แต่ไม่มาก ไม่ร้ายแรงเหมือนยังเป็นฆราวาส ต่อมาเมื่อรู้สึกตัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น อาตมาก็รีบเข้านั่งสมาธิ ทำจิตให้สงบ ไม่ยอมคิด ไม่ยอมรับรู้อะไรทั้งหมด ทำจิตให้นิ่ง เป็นสมาธิ ตามที่อาจารย์ท่านสอน เมื่อจิตสงบแล้วก็สวดมนต์ หมดกังวลในสิ่งใด เอาจิตจดจ่อในบทสวดมนต์ แล้วก็แผ่กุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวร เหมือนท้องฟ้ามืดมัว กำลังจะเกิดพายุใหญ่ เมื่อได้ปฏิบัติแล้ว ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่ง เมฆฝน ลม พายุ ก็หายไป เหตุการณ์เช่นนี้ก็ค่อยๆคลายไปน้อยลง เมื่อรู้สึกตัวว่าจิตใจจะฟุ้งซ่าน ก็รีบสวดมนต์ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นทางจิตใจก็สงบลง บัดนี้จิตใจของอาตมาก็เข้าสู่ความสงบปกติแล้ว เหตุการณ์ก็ไม่เกิดขึ้นอีก แต่อาตมาก็ยังแผ่ส่วนกุศล แผ่เมตตาทุกครั้ง หลังจากสวดมนต์แล้ว เห็นจะเป็นเพราะบารมีพุทธศาสนาในร่มกาสาวพัสตร์ คุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรม เรื่องของอาตมาบัดนี้ทุกสิ่งได้เข้าสู่ความปกติ ในชีวิตของอาตมาจะขออยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสตร์ตลอดไป นี่อาตมาเล่าให้โยมฟังเป็นครั้งแรก และเป็นคนแรก และเห็นจะเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากสนทนานานพอสมควรแล้ว เราก็พากันนมัสการลาท่านกลับ